สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้ก็มี เรื่อง ที่เราน่าจับตามองครับ สงครามเริ่มปะทุแล้วระหว่าง <coughs> ประเทศอินเดียกับประเทศปากีสถานฮะเริ่มยิงกันแล้วเพื่อน อ่า มันเป็น มรดก ตกทอดของพวกล่าอาณานิคมสมัยก่อนนะนะที่มันทิ้งไว้นะฮะทิ้งไว้ อย่าง มันก็มีอะไร ที่น่า น่าศึกษาและน่าสนใจเพื่อน อย่างบ้านเรานะก็มีเนี่ยเห็นมีคลิป ทาง ใต้มานะ ทวงปัตตานี ตอนนี้ก็เริ่มทางใต้ก็เริ่มร้อนขึ้น เริ่มลอบยิงเจ้าหน้าที่นะฮะ ลอบฆ่าลอบยิงเนี่ยก็ล่าสุดก็ ยิงยิงเสร็จไม่พอเผาอีก <coughs> เผาย่างสดนะฮะ ที่ภาคใต้เรา มันก็เป็นขบวนการที่เรา จะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีอยู่จริงนะพวกแบ่งแยกดินแดนเนี่ยนะมีอยู่จริง แล้วก็มีโค้งมีคลิปออกมา พวก ไอ โอ ออกมาประณามเจ้าหน้าที่หาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรังแกชาวบ้านนู่นนี่นั่น เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นโจรใครเป็นชาวบ้านตอนนี้ก็ ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับ ความวุ่นวายนะฮะ ส่วนอยู่ในพม่าก็มี <coughs> สงครามชนเผ่า ที่พวกล่าอาณานิคมเนี่ยวางยาไว้นะฮะ <coughs> มันก็ต้อง ว่ากันไปฮะ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงฮะ อย่างอดีตสหภาพโซเวียตนะนะ ที่เคยเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ก็แตกเป็นเสี่ยงๆเนี่ย ตอนนี้ก็มาลบราฆ่าฟันกันเองเนี่ย <coughs> นะครับ จากโซเวียตก็กลายมาเป็นรัสเซียนะฮะ รัสเซียก็มีแคว้นนู้นแคว้นนี้ อืมยูเครนก็แยกออกมา แม้กระทั่งที่ตอนนี้ร้อนแรงที่สุดก็คืออินเดียกับปากีสถานนะเพื่อนแต่ก่อนเป็นประเทศเดียวกันนะฮะ ในรอบสิบปีนี้เพิ่งเพิ่งรุนแรงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ล่าสุดสองฝ่ายก็เปิดฉากยิงกันแล้วฮะตามเส้นแนวเขตควบคุมนะฮะเขตแดนทั้งสองประเทศนะนะครับ จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดเพื่อนก็คือเหตุการณ์ที่กราดยิงครับ ที่เมืองนาฮาแกมนะฮะที่รัฐจัมบูนะฮะ รัฐจัมบูกับ รัฐ เขาเรียกว่าแคว้นแคว้นจัมบูกับแคว้นแคชเมียร์เนี่ย เป็นสมัยก่อนเป็นรัฐอิสระฮะเป็นรัฐที่ปกครองตนเองนะ <coughs> นะครับ ไม่ขึ้นอยู่กับใคร แต่ตอนนี้เนี่ย ทั้งสองรัฐนี้แคว้นนี้นะจัมบูกับแคชเมียร์เนี่ย ขึ้นขึ้นตรงกับอินเดียนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันกราดยิงกันเนี่ย ก็ตาย ยี่สิบหก คนนะฮะ บาดเจ็บสาหัส สิบเจ็ด คนนะเนี่ย ยี่สิบสอง เมษายนตะกี้นี่เองเนี่ย คนตายที่บาดเจ็บก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะ ที่เดินทางมาเที่ยวที่เมืองจัมบูกับแคชเมียร์เนี่ยนะ ไอ้ดินแดนนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเพื่อน ได้รับขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์ของอินเดียนะครับ ตรงนี้นะสองแคว้นเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าเพื่อนฟัง <coughs> มันเป็นประวัติศาสตร์น่าศึกษาเพื่อนน่าศึกษามาก เป็นการสังหารพลเบือพลเมือง ที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีครับ นับตั้งแต่ อินเดีย ที่มีการยิงที่เมืองมุมไบนะ ยิงยิงที่เมืองมุมไบเนี่ยปี สองพันแปด เนี่ย ก็มีคนตาย หนึ่งร้อยหกสิบ ศพครับ บาดเจ็บอีกเป็นร้อยๆนะฮะ เป็นการโจมตีพวกเนี้ยเป็นฝีมือของพวกกลุ่มติดอาวุธเพื่อน ที่มันเรียกตัวเองว่ากลุ่มต่อต้านแห่งแคชเมียร์นะครับ เป็นกลุ่มที่หัวรุนแรงพวกนี้ พวกนี้จะตรงๆเนี่ยนะ เป็นมุสลิม พวกนี้เป็นมุสลิม เพราะว่าไอ้แคว้นแคชเมียร์กับ จัม ไอ้ตัวจัมบูเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เป็นอิสระไง แต่ตอนนี้เนี่ย อินเดียเขาก็มาเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ก็เลย ก็เลยอยู่ขึ้นตรงกับอินเดีย และอินเดียนี่เป็นชาติที่นับถืออินดู นะครับ ปากีสถานนี่เป็นชาติที่นับถือมุสลิม แต่ก่อนเป็นประเทศเดียวกันไง แต่พออังกฤษมัน มันคืนอิสรภาพให้เนี่ย แต่ก่อนอังกฤษมันมันคุมหมด มันคุมหมด เขาเรียกว่า อ่า เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษสมัยก่อนนะ แล้วต่อมาเนี่ย อังกฤษมันก็ เฮ้ย เดี๋ยวกูให้มึงเป็นประเทศแล้วกัน แต่ว่ามันจะมี ผู้นำทั้งมุสลิมและก็อินดูไง สองศาสนาไง มันก็เลยอยู่ร่วมกันไม่ได้ มันก็เลยต้องแยกเป็นสองประเทศนะฮะ แต่ก่อนเขาเรียกว่าทวีป มันเป็นทวีปอะไรวะ แต่ก่อนเขาเรียกทวีปอ่าเดี๋ยวนะผม อ่า เขาเรียกว่า ทวีปอนุอินเดีย อนุทวีป เออ สมัยก่อนเขาเรียกว่า อนุทวีปอินเดียนะครับ อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะครับ นะครับ เขาก็เลยพออังกฤษมันให้เอกราชมันก็เลยแบ่งว่าเฮ้ย ไอ้พวกมุสลิมนี่มึงมาเป็นประเทศปากีสถานแล้วกัน ไอ้พวกอินดูเนี่ยมึงมาเป็นประเทศอินเดียก็แบ่งกันนะฮะ โดยชัดเจนนะฮะ แบ่งกันเป็นสองประเทศนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็เลยมีคุกุ่นคุกุ่นขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้สมัยก่อนเนี่ย ไอ้แคว้นใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะให้เลือกว่าเฮ้ย มึงนับถือศาสนาไหนมึงก็ไปอยู่กับประเทศนั้น เออถ้านับถือมุสลิมเยอะมึงก็ไปอยู่กับปากี นับถืออินดูมากมึงก็ไปอยู่กับอินเดีย เออแต่ว่าแคว้น แคว้นแคชเมียร์กับจัมบูเนี่ย มันส่วนใหญ่มันนับถือ มุสลิม แต่ว่าผู้นำเขาเนี่ย นับถืออินดูเออแปลกไหม ผู้นำเขานับถืออินดู เขาก็เลย ตกลงกันว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยให้ปกครองตนเองไงเออสมัยก่อนปกครองตัวเองนะก็ก็ไม่ว่ากัน แต่พอใน สมัยต่อมาเนี่ยไอ้ไอ้นายราชีฟ เขาชื่ออะไรวะไอ้นายราชีฟ อ่า เป็นนายกมนตรีอินเดียนะ ก็เลยมามาทำใหม่อะทำทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไงเพื่อนสมัยก่อนเขาปกครองตนเองก็ดีอยู่แล้วคราวนี้ก็ ยกเลิกธรรมนูญเขา ก็มาให้มาขึ้นตรงกับอินเดีย พอขึ้นตรงกับอินเดียปุ๊บ ประชากรส่วนใหญ่นับถือมุสลิมก็ไม่พอใจไงไม่พอใจ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันปะปายนู่นนี่นั่นโจมตีกัน แล้วล่าสุดน่ะที่กราดยิงนะเพื่อนที่ตายเยอะๆเนี่ยนะฮะตายเยอะเนี่ยเพิ่งกราดยิงมาเนี่ย ตายหมาดๆนะยี่สิบหกคนนะฮะตอนนี้ก็ เริ่มรบกันแล้วฮะระหว่าง ปากีกับอินเดียเนี่ยเพราะว่าอินเดียเขาก็ เขาก็ประณามเลยนะ ประณามว่าปากีสถานเนี่ยอยู่เบื้องหลังการโจมตีเนี่ยนะฮะ อืมเพราะว่าไอ้พวกที่มันมันโจมตีนักท่องเที่ยวเนี่ยมันประกาศเลยนะว่าเฮ้ยมึงลองสวดพระคัมภีร์ดิ ไอ้คนไหนสวดได้เนี่ย รอดตายไม่ยิงแต่ไอ้คนไหนสวดไม่ได้มันยิงตายหมดเลยเออมันยิงตายหมดเลยแล้วมันก็ประกาศเลยนะบอกว่า เนี่ยกลุ่ม กลุ่มต่อต้าน แห่งเขาเรียกว่าชื่อเขานะกลุ่มต่อต้านแห่งแคชเมียร์ กองกำลังติดอาวุธนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในชายแดนปากีสถานกับอินเดียนี่แหละนะครับ <coughs> เขาก็ประกาศว่า เขาต่อต้าน พวก คนนอกพื้นที่ไงที่เข้ามา ทำมาหากินอยู่แคชเมียร์กับจัมบูเนี่ย ตอนนี้มันเข้ามาประมาณ แปดหมื่น คนนะ แปดหมื่นห้าพัน คนนะ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในจัมบูและแคชเมียร์เนี่ยนะครับทำให้กลุ่มพวกนี้ไม่พอใจนะครับก็ต้อง ก็ต้องโจมตีไงอืม ตอนนี้อินเดียเขาก็ประณามปากีสถานแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ ตัดสินใจลดความสัมพันธ์ทางการทูต กับประเทศปากีสถานนะประกาศปิดพรมแดนทั้งหมดนะฮะขับไล่ทูตปากีสถานออกจากอินเดียภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ ระงับวีซ่าสถานะพิเศษของชาวปากีสถานนะฮะ แล้วก็อินเดียก็ประกาศระงับสนธิสัญญาแบ่งปันน้ำ ที่แม่น้ำสินธุนะ ระหว่างสองประเทศเนี่ยโอ้โหทำให้วุ่นวายชิบหายเลยตอนนี้เพื่อน ตลอดแนวชายแดนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะก็ ผมว่าน่าน่าเป็นห่วงเพื่อนน่าเป็นห่วงว่า จะเกิดสงครามใหญ่เพราะว่า ปากีสถานมันก็มีนิวเคลียร์ อินเดียมันก็มีนิวเคลียร์ตอนนี้นะฮะ เออแล้วสองประเทศนี้มันก็เป็นน้ำกับน้ำมันนะเพื่อนตอนเนี้ย ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพื่อนตอนนี้เราก็จับตาดูนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นมรดกของพวก ล่าอาณานิคมพวกอังกฤษนี่แหละทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยเพื่อน อืม ก็เลย ไม่รู้จะว่าไงแล้วเพื่อนเราก็ต้องจับตาดูนะฮะจับตาดูนะความขัดแย้งนี้นะ มันจะปะทุเป็นสงครามระหว่างประเทศหรือเปล่านะฮะระหว่าง อินเดียกับปากีสถานผมก็ภาวนาอย่าให้เกิดสงครามนะฮะ สงครามไม่มีอะไรดีขึ้นนะมีแต่ความสูญเสีย ทำให้คนตายนะฮะ เออตอนนี้ก็ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะปากีกับอินเดียเนี่ยทั้งที่สมัยก่อนเป็นประเทศเดียวกันด้วยซ้ำไปนะ มันน่าจะ ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมตอนนี้ก็ เกิดเหตุการณ์ขึ้นละ ในแคว้นสองแคว้นเนี่ยแคว้นแคชเมียร์กับจัมบูเนี่ยฮะ เพราะว่าสองแคว้นเนี่ย มันก็มีผู้ปกครองไง ผู้ปกครอง ที่ว่า นับถืออินดูแต่ว่ามาปกครอง <laughs> ปกครองประชากรที่นับถือมุสลิมเยอะอะมันก็เลยมีเรื่องมีราวนะ เนี่ยไอ้รัฐจัมบูกับแคชเมียร์นี่มีธงชาติเป็นของตนเองด้วยนะเพื่อนไม่ธรรมดานะ นะครับ มันก็มีปัญหาฮะใคร อยากรู้อะไรก็ ศึกษาได้นะฮะกด Google ก็ทราบแล้วอันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่า สงครามมันไม่มีอะไร ที่ ทำให้ เกิดประโยชน์ครับมีแต่ความสูญเสียและความ ความตายนะครับก็ ก็หวังว่าอย่าให้เกิดสงครามใหญ่แล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ หลายประเทศฮะรัสเซียก็กำลังบี้ยูเครนอยู่นะฮะ ได้ข่าวว่าทางเกาหลีเหนือก็มาช่วยรัสเซียรบด้วยนะทางยูเครนนะ กับยูเครนนะ ยูเครนก็สมัยก่อนก็เป็นแคว้นแคว้นหนึ่งของรัสเซียนะเห็นไหมแยกออกมาเห็นไหม แต่มีทรัพยากรเยอะสหรัฐมันก็อยากได้ทรัพยากรไงตอนนี้มันก็เลยมาช่วยยูเครนเนี่ยอยากได้ทรัพยากรก็มาช่วยยูเครนขนอาวุธมาช่วย ก็เลยตีกันไปตีกันมาเป็น สงครามตัวแทน โอเคครับมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ มโหนกนักเล่าข่าวออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ สวัสดีครับ คิดดีครับ